สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมารีวิวนะครับรีวิวจุดด้อยแล้วก็การแก้ไข Barrett EMG BB กัน นะครับตัวนี้เป็นตัวด้ามไม้แท้นะครับนั่นอยู่ ปืนเพิ่งออกใหม่นะครับปืนไต้หวันนะครับ ตัวนี้ลำกล้องเงาแวบสวยงามมากด้ามไม้แท้นะยิงลายกันลื่นอย่างดีโอ้ยเนียนเลยนะกระบอกสูบสแตนเลส receiver CNC ท่อก็เป็นงาน CNC หมดเลย <laughs> สวยนะครับแต่มีบางจุดที่ไม่ตรงเราได้ทำการแก้ไข แล้วยังไงเดี๋ยวจะแนะนำแล้วบอกวิธีนะอันดับแรกเลยจุดหลักๆเลย หัวที่ลม คือความจริงอ่ะมันถูกแบบแต่ปืนเขาออกแบบคือให้ยาวกว่าเดิมมันเลยประกอบไปแล้วมันขาด แก้ไข แล้ว ทำหัวที่ลมใหม่นะเราแก้ไขไปแล้วนะก็บอกนี้นะ เดี๋ยวในมีรูปไปดูที่หลังนะแล้วจุดที่สอง stopper <laughs> ไม่ใช่เหล็กแล้วก็ยังเป็น แบบอย่างเงี้ยนะไม่ถูกสูตรเราก็แก้ไขทำเป็นเหล็กกล้าแล้วก็เป็นตรงสูตรมาแล้วมันก็จะดำไหลลื่นปรื๊ดแบบที่เราทำอยู่ <laughs> ตุ๊กแกเขาก็โอเคนะครับแบบโดยรวมใช้ได้ดีนะเป็นแบบรุ่นใหม่ออกแบบรุ่นใหม่ใช้ได้ดีแต่บางจุดที่ไม่ตรงสูตรแล้วก็ทำแล้วมันใช้งานไม่ดีเราก็แก้ไขใส่หมดแล้วมีร่องไม่ร่วมหมดนะเนี่ย ถอดมาแล้วเปลี่ยนแล้วตัวเนี้ยใส่มาหมดแล้วเป็นงานแต่งของเรา ตรงสูตรแต่เป๊ะเดี๋ยวกำลังผลิต <laughs> เดี๋ยวจะตามมานั่นอยู่เนี่ยนะมันจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยถ้าทำตรงสูตรมันจะอย่างเงี้ยนั่นไหลปื๊ดอย่างเงี้ยเห็นไหม <laughs> ลมเต็มเพราะว่าได้ทำการแก้ไข จุดหัวที่ลม แทนนะเพราะกระบอกสูบมันแก้ไม่ได้ มันทำมาทำจริงก็กระบอกสูบก็ทำมาถูกนะมันตรงมันเท่ากันกับของเดิม มี03นะยาวเท่ากันแต่ช่วงปืนเนี่ยเขาทำมายาวขึ้น แม็กเนี่ยก็เท่ากันกับ03กับ BR10 เท่ากันนะแต่ ช่วงปืนพอช่วงนี้มันยาวขึ้นมาปุ๊บมันทำให้หัวรีดลมมันขาดออกไปเราก็ต้องใช้วิธีการแก้ไขโดย ทับหัวรีดลมให้มันตรงรุ่นปืนนี้ขึ้นมา โดยที่มันเก็บลมดีกว่าเดิมด้วยแล้วก็ยิงแม่นด้วยนะมาแก้ไขเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยนะ ตัวนี้เป็นตัว modify แบบสมบูรณ์แบบ 100% ทั้งแม่นทั้งแรงทั้งทนครบหมดแล้ว <laughs> สนใจที่สอบถามเข้ามานะครับขอบคุณที่ติดตามผลงานนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ